นี่ก็เป็นหลักการนะคะที่เราจะใช้วิธีการกาลักน้ำก็คือ
หลักการทางฟิสิกส์
ใช่ก็คือเราจะถ่ายน้ำนะตู้ที่น้ำมันเน่าเสียมากๆแล้วเราจะดูดออกโดยที่เราไม่ใช้ปากไปอมสายยางนะคะในการดูดออกมาก็วิธีง่ายๆสายยางที่เราจะดูดของเสียออกนะคะเราใส่น้ำไปให้เต็มสายยางแล้วเอามืออุดไว้ทั้งสองทางนะคะไม่ให้มีอากาศเข้าทั้งสองด้าน อ่าตู้ที่เราจะทำการถ่ายน้ำเสียก็คือตู้นี้ภาชนะนี้นั่นเองที่สำคัญนะคะตู้นี้จะต้องอยู่สูงกว่าน้ำเสียที่เราจะปล่อยทิ้งไปนะคะก็จะได้น้องก็จะอุดสายยางทั้งสองทางไว้อย่างนี้ไม่ให้มีอากาศเข้าแต่ในสายยางนี้น้ำเนี่ยจะมีน้ำดีอยู่เต็มเต็มสายเลยก็คือใช้หลักการกาลักน้ำนั่นเองอ่ะลองเลยค่ะ
จุ่มที่จะถ่ายก่อนนะ
จุ่มลงไปนะคะแล้วหลังจากนั้น
แล้วก็อย่าอย่าเพิ่งเปิดนะ แล้วก็อันนี้ก็ที่จะถ่ายก็ปล่อยเลย
ก็ปล่อยด้านน้ำเสียออกแล้วก็ค่อยปล่อยด้านอีกด้านหนึ่งออก
อันนี้ก็ใช้มือถู ถูตะกอนดูดตะกอนเลยค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วฝั่งนี้ก็พยายามดูดตะกอนออกนะคะ
แต่ สำคัญคืออย่าเอาสายยางขึ้นมาพ้นน้ำนะคะ มันจะไม่ดูดทันทีเลย
อ่า
ต้องต้องอยู่ในน้ำตลอด
แค่นั้นเองท่านก็ไม่ต้องใช้ปากไปอมไปดูดสายยางที่มันสกปรกหรือจะต้องเจอกับน้ำที่มันสกปรกอยู่ในตู้นะคะมือใหม่ถามกันมาเยอะมากๆเลย
ได้แล้ว